สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็ผมมีโอกาสได้ลองน้อง Ribombee นะครับ เป็นโปเกมอนร่างที่สองของ คิวคิวไฟป่ะครับผมจำชื่อไม่ได้นะ ร่างร่างแรกมันชื่ออะไรนะ คิวสักอย่างหนึ่ง <laughs> นะครับ ก็โหดใช้ได้นะครับโหดใช้ได้ก็เลยมาลองลงลีกนี้ แต่ว่าลีกนี้อาจจะไม่เหมาะกับน้องเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า น่าลองนะครับอ่ะเนี่ยฮะน้องเป็นร่างสองแล้วนะครับ มีท่านะครับแพลลี่วีน นะครับ บักบัตนะครับ แล้วก็ ดันซิ่งกีมนะครับ ผมใช้ท่านี้นะครับ เป็นท่า หลักของเขานะฮะ แล้วก็ ไอ วี ที่ใช้ประมาณนี้นะครับอ่ะไปดูคลิปกันครับ มาดูคลิป นี่ฮะ เจอกับใครก็ไม่รู้ครับ ลองของไปก่อน นะฮะ คือของมันอยากได้ครับ ของมันอยากลอง มันต้องเอาลงไปลองครับ แพ้ช่างมันครับ แต่อันนี้ผมเอาคลิปที่ผมลองครั้งแรกเลยนะครับ มาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวคลิปเต็มก็ค่อยว่ากันนะฮะ โอ้โห มาตัวแรกก็เจอแพ้ทางเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ นี่ฮะ เราส่งพี่เกกโคงะไปครับผมนะฮะ ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรครับ นี่ฮะ ถ้าเลือกเป็นนี่ฮะ Night Slash ครับผม นะฮะ เป็นน้ำมืดนะครับ Night Slash ครับผมนี่ แล้วก็อีกท่าหนึ่งน่าจะเป็นท่า Surf นะฮะ นะฮะ ก็กันไว้ก่อนครับ ตัวเขาค่อนข้างบางนะฮะ โดน Thunderbolt ไปเนี่ยไม่เหลือครับ นะฮะ นี่ฮะ ตีไป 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 ตีไปแล้วปล่อยไปครับ Night Slash ครับ นะฮะ เกกโคงะเดี๋ยวน่าจะเก่งกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ฮะ ดูดเกราะเขาไม่ได้แล้วหนึ่งเกราะครับ ตีไป ตีไป รอบนี้คงไม่กันแล้วครับ ต้องปล่อยแล้วฮะ นี่ฮะ เขาปล่อย Surf มาก็เรียบร้อยดิครับ แล้วเราก็ไม่มีทางเลือกนะฮะ เราต้องสวิตช์โปเกมอนอันนี้ที่รอเวลาคือรอเวลาให้ จังหวะเปลี่ยนตัวมันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ตีไปครับ ตีไปครับ แล้วเขาปล่อยมาของเขามีท่า Thunderbolt กับท่า Surf เพราะฉะนั้นโปเกมอนพืชของเราไม่น่าจะเป็นอะไรมากครับ นี่แหละฮะ อือหือ ไม่เป็นอะไรมากก็หายไปเยอะเหมือนกัน นะฮะ แล้วเดี๋ยวเขาคงปล่อยเอ่อตัว เอ่อมาวิลมานะครับ ว่าคูซิสนะครับ นี่ฮะ เราปล่อยก่อนเลยครับ ท่าไฟครับ Weather Ball ไฟครับ ปืดนี่ฮะ หายว่าไปเลยเป็นไงแล้วปล่อยต่อเลยครับ ถ้าไม่ใช้เกราะก็หมดแล้วครับ ใช้ไหม แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องใช้ก่อนแล้วเราตีอีกสองทีเราปล่อยท่าได้ครับผมนี่ฮะ จังหวะมันสำคัญตรงนี้ครับ ปาบเขาให้โอ้โห แล้วก็เขาเปลี่ยนโอ้ยเป็น ฟิลิปเปอร์ครับผมนี่ฮะ แม่ปล่อยท่าอะไรมาไม่รู้ครับต้องกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเก็บนะฮะ Energy ไว้แล้วปล่อยทีเดียว Dancing Game ครับ นี่ครับทันซะด้วยครับเห็นน้องน่ารักอย่างนี้อย่างโหดนะฮะมังกรอย่ามาเจอทีเดียวเชียวนะฮะ เป็นไงฮะ อืมเรียบร้อยนะฮะนี่ประมาณนี้ครับผม